มันถึงเวลาแล้วค่ะทุกคนที่เหนือจะจัดห้องนอนของเหนือนะคะ เพราะว่าเหนือรับมันไม่ได้แล้วนะคะ เพราะมันรกมากเลยนะคะ แล้วเหนือก็ไม่กล้าที่จะโชว์ด้วยนะคะ มีทั้งฝุ่นนะคะ มีทั้งแบบรกไปหมดนะคะ ก็เลยถือโอกาสในวันนี้นะคะ มาจัดห้องนอนกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NamNuea นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เหนือเนี่ย มันถึงเวลาแล้วไงที่เหนือหาเวลาว่างแล้ว แล้วก็ อยากจะจัดห้องนอนของตนเอง เพราะตอนนี้มันมีทั้งฝุ่นนะคะ แล้วก็มีทั้ง เขาเรียกว่ามันรกไปหมดเลยอะทุกคนเหนือก็เลยแบบว่าไม่กล้าเปิดเผย ไม่กล้าให้ดูนั่นเองนะคะ ไปค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำคลิปจัดห้องนอนของเรากันเถอะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ไปจัดห้องนอนกันเลย รกไม่ไหวแล้วว่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มจัดห้องนอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปนี้เราจัดห้องนอนนะคะ เหนือจะไม่ได้พูดอะไรมากเนาะนอกจากพากย์เสียงเอานะคะ อุ้ยตายแล้วนะคะ ตอนนี้เหนือก็กำลังปัดที่นอนอยู่นะคะ เพราะว่าที่นอนนะคะมีแต่สายสายสายนะคะ เพราะว่าชอบลงบ้านแล้วก็ไม่ชอบใส่รองเท้านะคะ ทุกคนเป็นความผิดของเหนือเองนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ <laughs> แล้วก็เราจะเอาหมอนออกนะคะ แล้วเราก็แบบว่าจัดที่นอนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมข้างบนน่ะ เห็นไหมข้างๆบนหัวที่นอนน่ะคือรกมากเอาเช็ดเข้าไป เช็ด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 ฝุ่นออก เช็ดฝุ่นออกถูกต้อง yes sir yes sir เช็ดฝุ่นโอ้โห ยืนขึ้นเลยเหรอ oh my god นะคะเช็ดไปยาวจนถึงยาวเลย bye bye <laughs> เช็ดกันไปยาวเลยนะคะ เพราะว่าหัวที่นอนนั้นมันยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจเหนือด้วยนั่นเองนะคะ มาค่ะเรามาต่อกันนะคะเมื่อกี้ไปทำธุระนิดหน่อยนะคะเราก็เอาของพวกนี้นะคะออกมาด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันก็มีฝุ่นด้วยนะคะ เราก็เอาออกมาทำความสะอาดเช็ดถูเช็ดถูเช็ดถูนะคะ ทุกคนคะเอามาทำความสะอาดเช็ดถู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 นะคะนี่ถูเข้าไปนะคะ ที่เหนือถูเพราะว่ามันมีฝุ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเรามาทำความสะอาดห้อง เราห้ามมีฝุ่นห้ามมีอะไรทั้งนั้นนะคะ ต้องทำความสะอาดให้แบบสะอาดเรียบริมนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีแว่นด้วยนะคะ แว่นแมนนะคะ แว่น <laughs> มีโชว์ด้วยนะคะ แว่นนั่นเองนะคะ ไปซื้อมาจากลาซาด้านั่นเองนะคะ แว่นนั่นเองนะคะ มันเกี่ยวอะไรกับคลิปนี้คะเปล่าค่ะไม่เกี่ยวค่ะ เราก็เอาพวกยางรัดผมเมียนะคะ เอาออกมาให้หมดเลยนะคะ ทุกคนคะออกมาให้หมดแล้วเราก็เช็ดบนแท่นนั่นแหละค่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ <laughs> ออกมาเช็ดบนแท่นนะคะ เพราะว่าบนแท่นตรงนั้นเห็นไหมคะทุกคน ถ้าซูมเข้าไปนะคะ มันก็จะเห็นฝุ่นนั่นเองนะคะ มันก็จะมีฝุ่นอยู่ด้วยนะคะ เห็นไหม มันก็จะมีฝุ่นแล้วเราก็สลัดออกนะคะแล้วเราค่อยมากวาดทีหลังนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จัดนะคะ พอเช็ดเสร็จแล้วเราก็เอาเก็บไว้ที่เดิมนะคะ มันอยู่ส่วนไหนของเจ้าตัวตู้นะคะ แล้วก็เก็บไว้ที่เดิมเลยนะคะ คือจัดแล้วก็คือเช็ดแล้วเราก็ต้องจัดให้เก็บที่เดิมด้วยนะนี่อีไม่ได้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  ที่ยังรับผมต้องไปไว้ที่อื่นนะคะ เพราะว่ามันจะรกนะคะ แล้วเราก็เอาอย่างอื่นมาใส่แทนเลยนะคะ และชั้นล่างนะคะ ข้างในรู้ไหมคะว่าข้างในในกล่องนั้นมันคืออะไร ข้างในในกล่องนี้มันคืออะไรนะทุกคนอยากรู้ไหมเอ่ยถ้าอยากรู้นะคะ ก็ไม่รู้สินะ <laughs> ไม่รู้สินะ โอเคนะคะ เอาออกมาเช็ดถูเช็ดถูเช็ดถูนะคะ นี่เห็นไหมมันก็มีฝุ่นออกมานะคะ เราเอาไว้ข้างล่างก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝุ่นเนี่ยเราก็จะกวาดทำความสะอาดอยู่แล้วนะคะ เราก็จะทำความสะอาดข้างล่างอยู่แล้วบนพื้นของเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เช็ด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 ไปก่อนนะคะ ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่ากระปุกนั้นคืออะไร มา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 เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดู แทนแทนแทน เงินออมของเหนือนั่นเองนะคะ ทุกคน อุ้ยทำไมเหลือง อุ้ยทำไมเหลืองเขาถอยไปถอยไป อุ้ย โอเค bye bye เยี่ยม อุ้ยทำไมยอดเยี่ยมทำไมเยี่ยมแย่ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมไม่ใช่เยี่ยมแย่นะคะ ยอดเยี่ยมค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็ทำความสะอาดเช็ดถูเช็ดถูไปนะคะ ถ้ามีเสียงที่เหนือแบบว่าฟัด ฟัดอย่างนี้นะคะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ โอเค ไปแล้ว เก็บก่อน เอื้อย มาแล้ว เอื้อย <laughs> มาแล้วจ้า เรามาทำความสะอาดต่อนะคะ ยางรัดผมนี้นะคะ ไม่สมควรที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ สมควรที่จะไปอยู่ในห้องน้ำเดี๋ยวมานะคะ มาแล้วจ้า ยอดเยี่ยม นี่ ตรงนี้มันยังรกๆอยู่ มาแล้วจ้า ตรงนี้มันรกๆนะคะ เราก็เก็บทำความสะอาดเหมือนกันเลยค่ะ เก็บทำความสะอาดเลยจ้าทุกคน เก็บทำความสะอาดเลยจ้า เก็บจ้า ไปจ้า ไปเก็บจ้า ไปไป เราขนมนะคะ โคมไฟขนมไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราควรที่จะเรานอนคนเดียวใช่ไหม เราควรที่จะเอาไว้บนหัวเตียงนอนนะคะ <laughs> ขนมควรเอาไว้ที่หัวเตียงนอนนะคะ อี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 ตอนคืนจะได้หยิบกินนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยจัดอันอื่น มาถอดก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน ปีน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  ไปไป อีหลังแทบหัก เดี๋ยวไปเอาไม้กวาดก่อนนะคะ ที่ไม้กวาดอะ ไม้กวาดอะ เยี่ยม มาแล้วจ้า ไม้กวาดจ้า ไม้กวาด กวาดเลยจ้า กวาดเลย กวาดที่เราเอาฝุ่นลงไปเมื่อกี้อะค่ะ กวาดลงไปเลยจ้า กวาดเข้าไป กวาดเข้าไป กวาดเลยนะจ้า ตอนนี้นะจ้า กวาดเลยจ้า
Okay.
ช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตกวาดก่อนนะคะ โอเคค่ะมาจ้า มาต่อจ้า โอเค กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดเยี่ยม ไปเก็บก่อนนะ มาแล้วจ้าเอาเก้าอี้เก็บไว้ที่เดิมไปเก็บไว้ที่เดิมโอ้โหหลังเกือบหัก หนักเหมือนกันนะเนี่ย วางลงแล้วก็ลากเข้าไปค่อยๆสอดเข้าไปไปเลยจ้าเยี่ยมยอดยอดเยี่ยมเยี่ยมยอดอะไรยอดเยี่ยมปัดที่นอนหน่อยนิดนึงเอาปัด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  อะไรเตือนเนี่ย <laughs> ขอโทษนะคะ เอาหมอนมาใส่ยาอยู่ข้างล่างหมอนเหมือนเดิมปีนโอเคเรียบร้อยขนมไม่ควรที่จะอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อกี้เรารอเล่นเนาะขนมควรที่จะไปอยู่ที่อื่นนะคะ โอเคเนาะยอดเยี่ยมไปเลยปัดที่นอนต่อนะคะแล้วก็เก็บที่นอนให้ทำความสะอาดเรียบร้อยนี่เรียบร้อยแล้วยอดเยี่ยม ฮันแน่คิดว่าเสร็จแล้วหรอยังดูสิข้างล่างยังมีแบบเละเทะอยู่นะคะไปเข้าห้องน้ำเลยเปิดไฟ ปึ้งนะคะขออนุญาตพับก่อนนะพับเสร็จแล้วยอดเยี่ยม ไปต่อไม่รอแล้วนะอุ๊ยดูสิไม่ดีไม่ดีต้องเอาไว้ในห้องน้ำนะคะ โยนลงไปปึ้งนะคะ เปิดไฟตึ้งขออนุญาตทำก่อนนะคะ ยอดเยี่ยมไปต่อไม่รออุ๊ย อะไรสะดุดเท้ากระเป๋าเอาไว้ที่เดิมมันแขวนอยู่ข้างบนนี้ ก็เอาไว้ข้างบนนี้ที่เดิมเลยนะคะเอาไว้ที่เดิมไปแขวนไป เรียบร้อยแล้วก็อะไรยอดเยี่ยม <laughs> แล้วก็ปลอกหมอนอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยโอ้โหไปเลยไปเลยนี่เรียบร้อยนั่นคือเตียงนอนวนมาวนมาเรียบร้อยสะอาดกิ๊บกิ้วอุ๊ยตรงนี้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดีตรงนี้นะคะไม่ดีเลยต้องเอาไว้ตรงข้างบนนู้นนะเดี๋ยวเราเข้าไปจัดทีหลังเอาแล้วกันนะโอเค
ไงบ้างคะสำหรับการจัดห้องนอนของเหนือนะคะว่าเป็นยังไงเนี่ยนะคะจุดไหนคือจุดไหนอยู่ตรงไหนเราก็ต้องไปเก็บที่เดิมนะคะถ้ามันรกถ้าอย่างจุดห้องน้ำอย่างเงี้ยผ้าห้องน้ำมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมอันนั้นนะไม่ต้องรังเกียจเหนือนะคะอันนั้นนะคือซักเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็แบบว่า ยังไม่ได้เก็บอะไรกันนานนี้แล้วเราก็ไว้ทำคลิปอะไรประมาณนี้นะคะยังไม่ได้เก็บเลยเนาะแล้วก็เอาไว้ทำคลิปเนาะแล้วก็เอาไปเก็บนะคะทุกคนก็ไม่ต้องรังเกียจเหนือนะคะคือเหนือซักเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวก็เอาไปวางที่ห้องน้ำตรงจุดๆของมันนะคะที่มันเคยอยู่นะคะมันก็จะเป็นระเบียบมากกว่าที่เราคิดอีกนะคะแล้วก็จุดที่นอนนะคะบอกเลยนะคะว่าจุดที่นอนนี้นะคะ คือสะอาดกริบเลยนะคะแล้วเราก็จัดอย่างดีเลยนะคะสะอาดกริบจุดไหนที่มันรกนะคะเราก็ทยอยเอาออกมานั่นเองนะคะอย่างเช่นที่นอนอย่างเงี้ยฝุ่นมันเยอะอย่างเงี้ยนะคะเราก็ทยอย กวาดนะคะอย่างเช่นพื้นอย่างเงี้ยสกปรกก็กวาดนะคะแล้วก็อย่างเช่นหัวเตียงของเหนือเป็นหัวเตียงเป็นแถวๆอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่สะอาดมันมีฝุ่นเราก็กวาดไม่ใช่กวาดเราก็เช็ดใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนั่นเองนะคะผ้าคีริ้วอะไรนั่นเองนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ จัดห้องนอนของเหนือนะคะ จัดห้องนอนของเหนือนั่นเองนะคะไม่ใช่ห้องนอนของเหนือหรอกเป็นห้องนอนของป้านะคะแต่ว่าเหนืออยู่บ้านป้าเนาะแล้วก็เลยเหนือก็นอนที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะเนาะโอเคก็ถือโอกาสจัดให้เรียบร้อยเลยนะคะโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะเป็นประโยชน์ยังไงสรุปก็คือ เป็นประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถ ทำแบบนี้ตามเหนือได้นะคะ เอาไปจัดไอเดียก็ได้อย่างเช่นผ้าคีริ้วมันอยู่ตรงห้องน้ำแล้วก็ต้องไปวางไว้ที่ห้องน้ำอย่างเช่นกระเป๋าที่มันตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันแบบว่าเกะกะทางเดินของเราที่มันเกะกะทางเดินของเรา เรากวาดและเก็บขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ อย่างเช่นหัวเตียง ฝุ่นเยอะ เรานอนบนหัวเตียงทุกวันเรามีโอกาสฝุ่นเข้าไปในจมูกเราได้ และเราอาจจะเป็นหวัดหรือว่าเป็นแพ้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเกิดอันตรายได้นั่นเองนะคะ เราก็เช็ดมันเช็ดนะคะ ไม่ใช่เช็ดทุกวันนะ เหนือเช็ดสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ วันไหนที่ฝุ่นเยอะมากๆเลยเนี่ยเหนือก็จะเช็ดนะคะ อย่างเช่นพัดลมอย่างเงี้ย ถ้าฝุ่นมันเยอะเราก็ต้องเช็ดนะคะ เพราะว่าเรานอนทุกวันเนาะ แล้วเราพัดลมก็เป่าหน้าเราทุกวันนั่นเองนะคะ โอเคนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์ให้เรามาได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถกดติดตามให้เราด้วยนะคะ กดติดตามไปถึง 2,000 ซับไวๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย